อ้าวสวัสดีน้องแก้ม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อย แก้มเสรินเดชค่ะ เข้าโรงเรียนเสรินเดชค่ะ
อ้าว อ้าวต่อมา น้องอะไร
สวัสดีครับผมชื่อน้องไอเดียครับวันนี้ผมชื่อกิติกิรินคำวังครับชื่อเล่นชื่อน้องมิวสิคครับ
อ่าเล่นเลย พี่โชว์ไปไหน
น้องโยมน้องโยมอยู่ไหนก็ไม่รู้
น้องโช ไป หายาย
น้องโยมไปผมผมเห็นว่า ว่าเธอว่าเธอเออผมเห็นน้องโยมไปกับพ่อโอ้ ไปทางนู้นแล้ว
ไปแล้ว
ไปนู่นแล้วครับ
โอ
ไปไปอยู่ต้รงนี้ ไว้นี่
ไม่ได้
อ่านจะไม่ได้แล้ว
ก็ของกินไม่ได้หรอ นั่น นั่น นั่นนั่นอะไร อืม มิวสิกของกินได้
ก็ได้ ห้ามหามเอาเยอะเอาเม็ดเดียวพ่อ
นี่เราไปเรื่อย
ทำอะไรกัน
เราเอาจะก่อน
ทำอะไรกัน
ยาหนุ่มครับ
ไหน ขอดูขนม อ่า อ้ออ้าปาก พี่มาร์คไปไหน
พี่พี่มาไปอยู่
ไม่รู้
อยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ครับรถรถไปไหนก็ไม่รู้พี่มาไปตกเบ็ด
โอ้
เสียดายจริงเลยเฮ้ย
น้องน้องหมาก็ล่ามใช่อยู่เนี่ย
น้องหมา น้องหมาแต่เออ
แล้วเขาจะเล่นได้ไหมด้วย
รอ รอน้องโชว์ก่อนเนาะ รอน้องโชว์ก่อนเนาะ
ครับ
รอพี่ม้ากับน้องโชว์ก่อน
ใช่ เดี๋ยวต้องโทรกับพี่มาใหม่แล้วค่อยหา
เนี่ย เมื่อกัดคอยไปกัดมิ้ว มิ้วไปก็ได้
รอน้องโชว์ก่อนเนาะ
เอาสีดีกว่า
จะบอกแล้วว่า
แกไม่กินเบอร์เหรอ
เออ จริงๆแล้วมันก็ไม่แค่มันคือเกิด เอ้ยค่ะว่ามันเป็น เนี่ยต้องแบบ
พ่อลาแก้มพ่อสงแก้มว่าสงสารหมาบ่
อืม
ไปยังเขาก็ว่าไม่อาหารให้มันกินเลยว่ะ
ตอนนี้มันเหลือ
พี่ก็เหลืออาอยู่แต่ว่า แต่ว่ามันหล่นไปแล้ว แก้มซื้อขนมมาให้มันเลยติ
มิว มันบอกว่าอยากกินขนมหมา
เฮ้ย เอาขนมมาสิเอาขนมมาไม่ให้มัน
หมามันจะกินได้บ่ล่ะไม่ตัวเล็กนิดเดียว
มา ซา มาซามาซา มาซา
เมียวมาต่อแถว
เออ
มาต่อแถวมา เมียวมาต่อแถว
มาซา เรา พี่จะตั้งหนา
โคลามาแล้ว โคลามาแล้วระวัง
กับโคลามันจะรัดกันกับเออเลยเออเลย
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวทาง เมียวมา มีกล้วยไหม
เออเลยอย่าเออเลยอย่ามากัดกับกับโคลานะครับ เป็นเด็กดีนะ สวัสดีค่ะผมชื่อนางเอสิค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแก้มค่ะ
เพื่อนไม่มีเลยวันนี้
เพื่อนหายไปไหนหมดเหลือแค่สองคนเอง
<laughs>
ที่อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
เพื่อนน่าจะ
เดี๋ยวน้องมิวสิก เดี๋ยว น้องโชว์ก็มา ไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้คุณคุณต้องหาลาไปก่อนนะคะ เล่นเหรอ
ไม่หรอไม่หรอ
เล่นเหรอ ทำไมจ๊ะ แล้วก็ว่าจะไม่ทักได้เพื่อน เพื่อนแล้วเนอะ เดี๋ยวสาม แค่ น้องแตงต่อ
ไม่มีโต๊ะยังไม่มีที่ใบไม้เค้กว่า
ตามก็คอยน้องตาดูดู
เยี่ยม
ช่วยเพื่อนเล่น
ต้อง รับประทาน
อาหารห้า รับประทานอาหารห้าหมู่เฮ้ยมันทำลายเค้กเรา
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ปิดปิด ยังไงมันก็จะกินเค้กเราอยู่แล้ว
เนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูวะ มาดิ หือเอาจากไหนมา อุ้ย
นี่
เป็นแค่ข้างทางหมา ไป ไปจากเลยฝากไป
มาเลยฉันโยนเอง ไป
อยาก
มันจะฆ่าเปลือกแท้
วันนี้น้องโชยังไม่มาเลย มีแต่พี่มิวสิกกับน้องแก้มเล่นกัน น้องโชยังไม่มาเลยเมื่อวันก่อน น้องโชตื่นแต่เช้า แล้วมาวิ่งกระลุมวิ่งลัง
พังไม่หมดเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี เขามาชมแล้วนะครับถือว่าเขาเป็นหุ้นส่วนกันเนาะครับเนาะผมก็จะขอยุติคลิปนี่ลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ
แก็บแก็บแก็บออกแล้วไม่จะกระโดดขาหัวแก็บเอาวะ
ชมคลิปแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์
หัวแก็บนั่งลงไม่จะกระโดดหัวแก็บ
กดรูปกระดิ่ง
ไม่จะกระโดดขาหัวแก็บวะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆพี่ๆของโชกุนทุกคน
แกแกแล้วกระโดดหัว
นะครับเนาะ
ไม่ได้
ถือว่าเป็นหุ้นส่วนกันผมจะพยายามปรับปรุงช่องให้ดีสุด
ไปตา
นะครับ
ตาแกเร็ว
สำหรับคลิปนี้
เอาแก้วออก
ผมก็จะขอ
เอาแก้วแกนั่งลงบอก
ลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ นี่ก็คือช่องนักล่าเฮ็ด Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตาม
ตาตาแกไปไป
นะครับทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ กับช่องนักล่าเฮ็ด Channel
ไปจ้ะไปแล้วนั่งลงแก้วก้ม
ผมจะพยายามสร้างรูปภาพให้มันดีๆนะครับ พัฒนาไปต่อยอดให้มันได้สุดยอดนะครับเนาะ
ว้าจูจิ
ตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็เห็นยินแต่เสียงเด็กเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่กองเกดินทรายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้
ไปได้จ้ะตอนนี้แล้ว ก้ม
ผมลงแล้วนะครับพบกันคลิปหน้า
เอ๊ะ
สวัสดีครับ
เปี้ยวจะเรียนดีมั้งกัน